ผลประตูบวกเคียว คือ combo ที่แข็งแกร่งที่สุด สามารถฆ่ามีใน Blox Fruits ให้ตายได้เลย คลิปนี้ผมจะมาใช้ combo ลาวาให้คล่อง และต้องฆ่า สิบ ตัวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะลงโทษตัวเอง ด้วยการอมมะนาวไว้ในปาก สามสิบ วิเปรี้ยวแน่นอน และผมต้องแจกประตูถาวรให้กับคนดู ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ผมมีเสื้อเข้ามาขายนะ ก็เป็นเสื้อใหม่หมดเลยนะครับโคตรสวย แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาฝึก combo กันก่อนดีกว่านะ เป็น combo ลาวานะครับ อย่างแรกทุกคนเราต้อง skill Z นะครับ Z C แล้วก็ skill เคียว X นะ เอ้ย skill เซล skill เซล Z ดิ เออ ดูดูดูทุกคนดู combo ผม นี่อ้าวอ้าวไม่เห็นตายเลยอ่ะ มันไม่ได้ขยับนะครับ มันต้องเดินด้วยนะ คือถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย คือมันจะไม่โดน damage นะครับ ต้องให้เดินไปเดินมาด้วยนะ เอาเอาใช้ใช้หัวลาวาอยู่นี่ว่า ถ้าหัวลาวาต้องเจอ combo นี้
Hello, how are you?
อ้าวกูตายเองไอ้ถ้าใช้หัวลาวานี่คือเรา combo ไม่ได้นะทุกคน ไปทุกคนอีกรอบนึงนะ แล้วก็อาจจะเป็น skill Z C แล้วก็เคียวจะเป็น Z นะครับ
หายตัว
โอ้โห นี่ไงทุกคนตายเลย เราจะเอา combo นี้ไปใช้นะครับ คลิปนี้ บอกเลยว่าปั๊มค่าหัวง่ายมากๆ ใครดูถึงตอนนี้ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะ เวลาเดินแล้วตอนนี้เราต้องหาหนูทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ จะมีเหยื่อไหมในรายแรก วันนี้ผมจะทำได้สิบ kill ไหมเนี่ยทุกคน ผมว่าอยากโดนลงโทษเลย เฮ้ย มีคนนะครับ เหมือนจะเป็นผลพาด้วย เราต้องเปิดประตูให้ไวที่สุดนะครับ นู่นนู่นนู่นคนนู่นนู่นผลผลพาด้วย เขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับ โอ้ยไม่โดนไม่โดนเขาไปไหนของเขาวะ มานี่มานี่เหยื่อเหยื่อข้าโอ้โหเขาปิดพีพีอยู่นี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเปิดเราเฮ้ยโดนเปิดโดนเปิดทุกคนเราวับเราเราวับลาวาเลยนะครับตามไปไหมแม่งไม่ตามเว้ยเดี๋ยวเรากลับไปคาเฟ่นะครับเราจะไปฆ่ามันอยู่นั่นอยู่ไหนแล้ววะนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ทุกคนมันอยู่นี่เฮ้ยมันแปลงร่าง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 อ้าวไอ้ผมตายโอ้โหข้าหัวเสียเยอะเลยเอาใหม่นะครับเอาใหม่ขอบประตู โอ้ยโอ้โหมันมันโดนมาโดนอะไรไม่รู้แม่งเยอะไปหมดเลยเฮ้ยอ้ายอีกแล้วคือผมต้องจำไว้นะครับว่าประตูเนี่ยลาวามันอยู่ฝั่งขวานะเอาจริงก่อนทุกคนเอาจริงก่อนแม่งก็ตายตายสองรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งไม่โดนแม่งวิ่งเร็วเกิน
My name is Jeff.
โอ้โหไม่โดนอีกแล้วมันโดนยากจังวะ combo เนี้ยเอาว่ะทุกคนจังหวะจังหวะมันโนเนียนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแจมนะ ผมผมประตูหนีมาก่อนเลยเฮ้ยมันมามันตามมาตามโอ้ยแม่งไม่โดนกูจะมา combo ลาวาใส่มันไปก่อนละทุกคนเราหนีนะครับโอ้โหเกือบตายผมเกือบตายเราจะผลักมันลงตรงนี้นะทุกคนมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิเฮ้ยมันมา โอ้ไม่โดน ทุกคน นี่ combo ลาวา combo ลาวา combo โอ้โหไม่ติดตรงเมื่อกี้เกือบได้แล้ว ผ่านไปห้านาทีผมยังฆ่าใครไม่ได้เลย ประตูเปิดไม่ได้วะ เฮ้ยโดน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 ไอ้ตายหนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ combo มันยากมากนะครับถ้าผมไม่ได้ฝึกเนี่ยโอ้ยากมากอย่างไรก็ได้หนึ่งตัวแล้วมันเหลือเก้าตัว มันโดนฆ่าแล้วตอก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  มามาทุกคนโอ้ยมันจะแช่แข็งผมว่า โอ้ย combo ติดเด่นติดไหมโอ้โหเกือบตายทุกคนมันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้วผมเข้าไปฆ่านะครับอย่างน้อยก็ถือเป็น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  combo ลาวานะเรียบร้อยศพที่สอง combo นี้โคตรเกรียนเลยอ่ะผมยังชอบเลย combo เนี้ยมันฆ่าได้ไวมากโอ้โหอิ่มอิ่มอิ่มนะครับแต่เราจะเป็นคนดีนะด้วยการไปส่งเขากลับคาเฟ่อ้าวกูส่งกูส่งมึงกลับคาเฟ่มึงมึงอันนี้กูโอ้ยโอ้ยผมเกือบตายทุกคนผมเกือบตายมันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ L L ลาวานะครับคือมันบูลลี่ combo เราไงอุ้ยเกือบตายห่าเอ้ยถอยก่อนเลยนะครับไม่งั้นผมตายห่าแน่นอนอุตส่าห์จะพากลับบ้านนะมันทำกับเราอย่างนี้ได้ไงวะนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยากไปศพที่สามของเราอ่ะทุกคนเราเล่นบนอากาศนะครับถ้าโดนอย่างนี้เออไปแล้วเจ้ามันตามมาตามผมมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยผมเปิดประตูพลาดเลยอ่ะมาเล่นเชิงว่ะเนี่ยมันเล่นเชิงว่ะนี่โดนโดนนะครับมาโดนผม โอ้ยผมโดนแล้วชิบหายชิบหายแล้วทุกคนผมโดนโอ้ยตายตายเลยทำไมค่าหัวผมลดสองหมื่นวะเอ้าทำไมมันค้างวะเอ้าเอ้าค้าง
Later.
โอ้มามามีเหยื่อนะครับเล่นที่เผลอเล่นที่เผลอเล่นที่เผลอคอโบ เรียบร้อย ศพที่สาม <laughs> ผมเข้าหัวโคตรง่ายเลยเหมือนเดิมนะฮะแต่เรายังไม่ส่งเขากลับนะก็ทอมใครเนี่ยบอกว่าเบลอ <laughs> มันกำลัง teleport นะครับเราไปส่งมันนะเฮ้ยมีคนค่าหัวน้อยว่ะผมไปดูนะครับว่ามันจะเปิดเราหรือเปล่าเอ้ยมันเปิดเรานะเปิดเรานะ เราวะโอ้โห ไม่ไม่เข้าประตูมาว่ะแต่มันเบลยังไม่ตันเลยคนเมื่อกี้ผมว่าเขาน่าจะแบบล่าค่าหัวได้อยู่นะเอ้ยมันยิงผมมันเปิดผมมันเปิดผมมันเปิดผมเอาผมว่าไอ้คนเนี้ยผลมังกรเนี่ยทุกคนดูไปดิเวลสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองไปฟาร์มมาก่อนนะน้อง พี่บอกเขาเองไปฟาร์มมาก่อนไงน้องโอ้ไม่ติดอีกแล้วเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะทุกคนมีใครมาก็ไม่รู้นะครับ นี่นี่นี่มึงโดนมึงโดน เฮ้ยมันโดนมันโดนลาวาทุกคนมาโดนลาวามาโดนลาวามาโดนลาวาตาย มันโดนลาวาตัวที่สี่นะครับโอ้โห เหลือแค่ไม่กี่ตัวเองอ่ะง่ายไปเปล่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะใครอยากให้ผมทำอะไรยากก็เม้นมานะครับไปส่งมันคาเฟ่นะครับเราพอแล้วนะเรามันตัวเดียวพอเวลาเหลือสี่สิบห้านาทีได้ผม combo ไปสี่ kill แล้วนะเวลาเหลืออยู่นะครับมามาทุกคนอันนี้แหละผมว่าได้อยู่ตัวเนี้ย ประตูแม่งเปิดไม่ติดเว้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวเรารอ skill ใหม่นะครับอีกรอบนึงปล่อยเด็กๆน้อยเขา combo กันไปก่อนเฮ้ยมีคนเผลอมีคนเผลอโอ้ยไม่โดนไอ้พานะไอ้พานี่ไอ้พานี่ไอ้พานี่ เดี๋ยวผมจะเข้าเข้าประตูโง่นะทุกคนเนี่ยมันตามไม่มันตามอ้าวไม่โดนหน่อยเฮ้ยมันมีฮาคิสังเกตยังไงเมื่อกี้ไม่งั้นมันตายนะครับ ไม่ไม่ใช่ combo ลาวาเนี่ยเรียบร้อยตาย ศพที่ห้านะครับไม่ใช่ combo ลาวาด้วยไงเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง เอาช่างหัวมันนะครับมันไม่ยอมเข้าประตูผมมาผมเหลือห้าคิวนะอุ้ยเจอใครไม่รู้เจอ โอ้โหไม่ติดไม่ติดมันประตูเหมือนกันทุกคน เอ้ยมันพานี่หว่าเดี๋ยวผมจะต้องฆ่ามันด้วยลาวาให้ได้
หายตัว
เอามา มันตายเพราะอะไรวะทุกคนเมื่อกี้ ศพที่หกของเราเหมือนผมจะเห็นเวลตันตรงนู้นนะครับมันกำลัง วี พี กันอยู่นะเราจะเข้าไปแจมทุกคน โอ้ยโอ้ยมันตีผมโอ้ยมึนหัวมึนหัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยผลผลซาวด้วยทุกคนผลซาวด้วยไปไหนแล้ววะอ๋อมันมันเข้ามิติไป
I'm fast as fuck, boy.
หายตัว เฮ้ยทุกคนเฮ้ยไม่ตายวะไม่ตายวะเฮ้ยมันเกือบตายแล้วทุกคน
My name is Jeff.
นี่เรียบร้อยตัวที่อะไรไม่รู้นะครับจะให้คนต่อขึ้นให้เดี๋ยวเรายืนเนียน เอ เอฟ เค นะครับ ไม่ไม่มาว่ะรอบเนี้ย
A few moments later.
เฮ้ยเราเจอเหยื่อทุกคนเจอเหยื่อคิเนะคิเนะคิเนะเฮ้ยคิเนะมันบ้าคลั่งคิเนะมันฆ่าหมดนะครับเดี๋ยวเราไม่ต้อง combo แล้วนะเดี๋ยวเราจะยุใส่มันก่อนนะครับแล้วเราให้มันวิ่งตามแล้วทุกคน วิ่งตามผมมาแล้ววิ่งตามผมมาแล้วเอ้ยโอ้โหมันเร็วเกินนะครับเราถอยก่อนเลยทุกคนเดี๋ยวโดนฆ่าตายนะครับไม่งั้นตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนมันตามมาด้วยมันตามมาด้วย นี่มันโดน combo ลาวาผมโอ้ยไม่ตายไม่ตายแม่งไม่ตายชุดเดียววะ เรียบร้อยตายโอ้โหพอมาถึงลาวาปุ๊บมันฆ่าง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะมันโดนแถไปกับลาวาเลือดมันลดเร็วมากน่าจะเหลืออีกสามตัวมั้งผมจำไม่ได้นะครับ <laughs> เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วมันมันรังมันโกรธผมแน่เลยเนี่ยเซิร์ฟนี้กำลังนัวเลยเนี่ยไปไหนกันหมดหรอวะอ๋ออยู่บนอากาศ นี่นะครับ
หายตัว
combo ลาวาโอ้ยมันโอ้โหมันหนีขึ้นไวไปมาก โอ้โห เรียบร้อยศพที่แปดหรือเปล่าผมจำไม่ได้ <laughs> เลือดแม่ลบหวบจัดเลยผมว่ามันมันใช้อันนี้ได้เลยทุกคนไอ้คลิกเมาส์เดินอ่ะมันต้องต้องกระโดดนะครับดูดูดูผมทำให้ดูผมจำไม่ได้นะว่าต้องทำไง นี่นี่ทุกคนโอ้ยช่างมันนะครับเราทำไม่เป็นนะเราไปหาเหยื่อสักหน่อยดีกว่านะครับเราต้องเล่นทีเผลอๆไว้ทุกคนเนี่ยมันกำลังนัวอยู่จังหวะนี้นะครับ
What the dog doing?
โอ้ยจะจะได้ข้างหัวขอข้างหัว โอ้ยผมว่าต้องไป restack นี่หว่าทุกคนผมว่าแล้วทำไม damage ผมไม่ค่อยดีนะครับเราต้อง restack เป็นอ่าสายดาบแล้วลืมเลยนะโอเคสายดาบคือเคียวมันจะได้แรงขึ้นนะครับแล้วมันจะตายชัวร์ไงเมื่อกี้มันไม่ตายหลายรอบนะครับมันนัวกันจังวะทุกคนตรงเนี้ยเดี๋ยวเย็นๆก่อนนะครับเราจะเย็นค่อยเล่นนะเราค่อยเล่นมันมั่วกันมากเลยทุกคนอันนี้ใครเนี่ยโอ้โหแม่งเยอะจังวะเซิร์ฟเนี้ยเดี๋ยวหาจังหวะนะครับเรารอ skill cooldown ด้วยแหละ
I'm fast as fuck, boy.
ตายเออผมผมได้ค่าหัวไม่นับนะครับอันนี้มันไม่ใช่ combo ลาวาต้องเปิดไปลาวาก่อนถึงผมจะนับ นี่นี่โอ้ยโอ้ยไม่กระเด็นมาไหนไม่รู้เมื่อกี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมันมาลาวาว่ะแต่ไม่ได้ว่ะทุกคนโหโดนมันจัดหนักเลยเนี่ยเรียบร้อยแล้วแปลงเราแปลงร่างเป็นกุนก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมตายผมมี skill หมดแล้วนะตอนนี้ มันโดนมาโดนผมมาโดนผมมาโดนผม นี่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 เรียบร้อยว้า combo ลาวาตัวที่เก้ามั้งผมจำไม่ได้ มันโดน combo ลาวาตายว่ะทุกคนเอ้ยมันจะเปิดดีกว่า โอ้ยเราฆ่าไม่อย่างเงี้ยเลยทุกคนเพื่อความสะใจนะครับไอ้หมอเนี่ยมันหนีผมรัวๆเลยว่ะมันจะไปไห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 นมานี่ดิมานี่ดิมาเล่นด้วยกันก่อน โอ้โห มันหนีไปนะครับช่างหัวมันเถอะต่อไปน่าจะเหลืออีกศพเดียวหรือเปล่าผมลืมไปแล้วจริงๆนะเหลือเวลาต้องยี่สิบเก้านาทีนะทุกคนเหลือๆเลยว้ายชิวเกินผมคิดว่าจะยากกว่านี้นะนี่นี่ทุกคนเซิร์ฟนี้ก็กำลังนัวเหมือนเดิม ลาวา เรียบร้อยครบทุกคน <laughs> ค่าหัวเราไม่ได้เพิ่มนะ อะไรอะไร โอ้ยนี่มานี่มาไงนี่มาไง โอ้ชิบหายแล้วผมโดนทุกคนชิบหายได้ไงผมโดนผมโดน
หายตัว
มันเดินเข้าประตูมาทำไมของมันวะ เรียบร้อย <laughs> โคตรมันเลย combo เนี้ย combo นี้ง่ายมากทุกคนโอ้เซิร์ฟนี้น่าเล่นมากเซิร์ฟนี้น่าเล่นมากกำลังนัวกันเลย
Hello, cutie pie.
โอ้ยทำไมโอ้ยทำไมผมว่าอย่างงี้วะโห ผมขออีกสักตัวนะมาตึงๆอย่างเงี้ยแหละทุกคนเล่นให้น้องๆดูนะครับว่าเราก็มีฝีมือนะไม่ใช่ combo แค่ลาวาอย่างเดียว
หายตัว
มันไม่ติดไหลเอ้ยวันนี้แหละ
I'm fast as fuck, boy.
ลาวากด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  เฮ้ยไม่ตายวะไม่ตายวะโอ้โหไม่ตายว่ะโอ้โหแม่งมาแย่งผมอีกคนเนี้ยมาจากไหนวะผมเมื่อกี้วิ่งเกือบตายผมว่านะมันลาดไปแล้วแน่เลยทำทันนะครับเหลือเวลายี่สิบสี่นาทีนะหยุดเวลาแล้วทุกคนชิวเกินเขาบอกแบบเนี้ยไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มาชิวๆนะใครอยากให้ผมทำ combo อะไรเนี่ยก็มิ้นมานะครับเริ่มติดการ พี วี พี ใน Blox Fruits แล้วเนี่ยภารกิจผมก็เสร็จไปแล้วนะแต่ยังไงผมก็ยังแจกผลประตูเหมือนเดิมนะครับใครอยากได้เนี่ยก็จอย Discord ใต้ล่างมานะครับเดี๋ยวจะมีห้องสำหรับแจกโดยเฉพาะนะครับแค่กดรูปโพสตรงนี้นะก็รอลุ้นรับผลประตูได้เลยนะครับ